ตรวจมาตลอดไม่เคยเจอว่าขึ้น2ขีดแล้วพอเราเจอขึ้น2ขีดเป็นครั้งแรกอะค่ะมันรู้สึกแบบมันมีอยู่จริง <laughs> มันเป็นไปได้เราท้องจริงๆนะอย่างนี้เราประสบความสำเร็จ บุญยนุชฟินค่ะลูกตาลค่ะ
Hi, I'm Ryan.
ก่อนหน้านี้ค่ะเราพยายามมีลูกกันมาแล้ว2ปีแล้วก็ไม่ประสบความสำเร็จแล้วก็ภายในระยะเวลา2ปีอะค่ะเราก็มีการไปตรวจสุขภาพอยู่เรื่อยๆแล้วก็พบว่าไข่ก็ปกติมดลูกก็ปกติคือทุกอย่างปกติหมดเลยแต่เอ๊ะทำไมนะเราถึงไม่มีลูกก็เลยลองเสิร์ชข้อมูลดูเรื่อยๆแล้วก็เจอว่าการฉีดสีดูท่อนำไข่อะค่ะเราก็เลยลองไปฉีดดูแล้วก็พบว่าเป็นท่อนำไข่ตันแล้วก็อักเสบทั้งสองข้างเลยก็เลยทำให้มีลูกธรรมชาติยากหรือไม่ก็คือมีไม่ได้เลยก็เลยตัดสินใจทำ ICSI ค่ะที่เลือกที่นี่ก็เพราะว่ามีปัญหาด้านท่อนำไข่ด้วยแล้วก็บวกกับเราอะอยากจะได้คุณหมอคนเดียวดูแลตั้งแต่ต้นจนจบเลยอะค่ะส่วนมากค่ะจะเป็นคลินิกเนาะเวลาเราไปทำ ICSI ไปคลินิกเสร็จปุ๊บพอหลังจากตั้งครรภ์แล้วเราก็ต้องไปฝากครรภ์ข้างนอกแล้วก็ไปคลอดลูกหาโรงพยาบาลหาคุณหมอใหม่อีกทั้งเรื่องการผ่าตัดท่อนำไข่ของเราทำน้องทำ ICSI บวกกับการทำคลอดแล้วคือที่นี่คือพร้อมตอบโจทย์แล้วก็ตอนที่คุยกับคุณหมอบัวค่ะคุณหมอสรมนก็ให้คำปรึกษาได้ดีแล้วคุณหมอก็สามารถเป็นคุณหมอตั้งแต่เริ่มต้นจนคลอดได้เลยซึ่งตรงนี้เราก็ happy มากจบเลยที่เดียว
It's like a one-stop service. Everything is all together in one location, so you don't have to worry about like doing the ICSI here and then finding a new doctor for giving birth. And for us, it was very smooth. So I like that.
คุณหมอก็อธิบายเป็นขั้นตอนเลยค่ะว่าโอเคก็ให้ทำเริ่มกระตุ้นไข่ก่อนนะนู่นนี่นะเราก็ค่อยมาดูเรื่องท่อต้องตัดออกไหมอย่างเงี้ยค่ะก็คือว่าให้ดูไปก่อนพอผลสุดท้ายเราตัดสินใจที่จะตัดออกเอง <laughs> เพื่อที่จะได้เป็นความสบายใจในการใส่ตัวอ่อนต้องบอกว่าแอบตรวจเองพอเห็นปุ๊บว่าท้องคือน้ำตาไหลเลยเพราะว่าเราตรวจมาตลอดไม่เคยเจอว่าขึ้น2ขีดแล้วพอเราเจอขึ้น2ขีดเป็นครั้งแรกอะค่ะมันรู้สึกแบบมันมีอยู่จริง <laughs> มันเป็นไปได้เราท้องจริงๆนะอย่างนี้เราประสบความสำเร็จคุณพ่อนี่ happy สุด
Yeah. I think we were very happy with our doctor
<laughs> Right, yes, yeah.
as well. She's very calm and
ใช่ใช่ yeah.
she could explain things that other places didn't take the time to explain. So for us, that was a big factor, like to choose coming here.
ถ้ามีปัญหามีลูกยากทุกวันนี้เนาะมันก็มีเทคโนโลยีแบบทันสมัยเลยแหละเข้ามาช่วยไม่ต้องหมดหวังอะค่ะไม่ต้องสิ้นหวังบอกเลยว่ามหัศจรรย์มากสามารถแบบจากข้างนอกเข้ามาสู่ข้างในแล้วก็เกิดมาเป็นน้องคนนี้น่ารักน่ารักอย่างนี้ได้
When you first start trying to have children, obviously everyone tries to do it the natural way. And eventually it becomes frustrating because you can't do it, and then some people might lose hope. So I think that you should not, you should try to find other options and Nowadays we have so much technology that can help, for all different types of problems. So never give up the hope, keep trying.
ชอบทุกอย่างเลยค่ะ ตั้งแต่มาปุ๊บที่จอดรถก็สะดวก แล้วก็สถานที่อะค่ะ สะดวกกว้างขวาง พนักงานพยาบาลทุกคนคือต้อนรับดีค่ะ welcome น่ารักดีใช่ คุณหมอก็คือให้คำแนะนำดี happy มาก